ดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมากินเนื้อย่างกันนะคะ นี่ค่ะ
เนี่ย ไหนโรตีแบ่งกันลูกไหน
นะคะ
อย่าไปโดนมันลูกอย่าไปโดนมันปล่อยอยู่เฉยเดี๋ยวมันก็หายหนูไม่ต้องไปจุ่มมันลูก ไม่ต้องไปจุ่มมันเราปล่อยเฉยเดี๋ยวมัน
วันนี้เรามากินเนื้อย่างกับครอบครัวนะคะ
เดี๋ยวตักกินนะ ไม่ต้องไปเอาอะไรจุ่มมันดอก
ถ่ายตั้งนาน
ไม่ได้ก็ถ่ายเลย
เกด ลาลาไปแล้วเกด
แม่ดีนะเมดลืมกดถ่ายนะครับผู้ชม ตั้งด่าน
ไอ้ที่มันนั้นไม่เห็นใช่ไหม
ไม่มีไม่เห็น
นี่เดียว
ดีแล้ว ใช่
เอ้ย
อืม ไฟมันไม่ทันใจนะ
นึกว่าแต่ก็ถ่ายแล้ว
ลืมไง
อุ้ย
นี่เปลืองพื้นที่แป๊บ
ใหญ่
เป็นไรใช่ไหม
มันก็ไม่ชอบเนี่ย
ใจเย็นลูก
เออไม่ชอบแม่คอนะ
อืมอืม
อ่ะให้ตาไหมอ่ะตาเอาไป
ไปมา
เอาไว้ตรงนั้นแหละค่ะงั้น
เอาไว้ให้
เพชรไป
เอาไปให้ตาเลย
อืม อืม
เอา
อืม
ของกินเนาะ
ไม่เห็นเป็นไรเลยตั้งเยอะ
มามามา
ไม่ต้องเพิ่ม
ห้ามบ่นห้ามบ่น
พี่อันนี้หมูสามชั้นดีกว่า
ห้ามบ่น ทำไมอ่ะ
เฮ้ย ง่ายไม่ง่าย
อันนี้ของพี่เกชิ้นใหญ่มากเลย
อืมอืม
นี่
เนี่ยตัดตานะไม่จะเอาลูก
มันนี่ไม่ซุปมี
มา
กูกินมาก
มากินด้วยกันนะคะทุกคนเนื้อย่าง
ไม่พ่อไม่กิน
หมูกระเทะหมูกระทะ
บอกกินน้ำ มันเย็นๆอ่ะ
เขาไม่ได้จ่ายเรานะจ๊ะ เราไปซื้อร้านสนมา
เรียกไปพาร์ทลูก
สามแยกใบพัด
กินไหม
เขาไม่ได้จ้างนะคะแต่ว่าไปซื้อกิน ร้านประจำ น้ำจิ้มแซ่บหมูนุ่ม คุณนะ
ไม่ต้องโฆษณาร้านเขาหรอก
น้ำจิ้มแซ่บ
เอาไม่ได้โฆษณาให้ไม่ได้โฆษณาให้ไงแต่ว่า เรากินแล้วเราถูกปากถูกใจ
อ่ะพี่มีน้ำอ่ะ
ในตู้เย็นเลยค่ะ
มันคนมาทางนี้วะ
แม่ผัดมาไง แม่ขอน้ำจิ้มหน่อยสิ
ว่าน้ำมันหน่อยไปนะ
ไม่ใช่แล้วพ่อ มัน
น่ะใครเอาวุ้นเส้นแล้วก่อนเนี่ย
มันไม่ร้อน
เริ่มร้อนแล้วนะวุ้นเส้นตลอดนะ
ว่าแล้วงั้นแหละ ตอนนี้ก็มาแค่นี้
พอไปเอาก็เอาเอง เดี๋ยวผม
ถ้าคนอยากคุยกัน
อย่าว่ากันค่ะ
คัดเอาคนเจน
เออ ก็ยังว่าก็
อ้าวไม่มีแก้วเหรอ
อะไร
รออยู่ปูห้องน้ำสามแผ่นก็เต็มทันเลยเนาะ
ดูตรงนี้
คัดเอานี่แม่
ใครกิน ใครดูตอน4 ทุ่มนะคะ
ฝนตกนี่
หิวเลยค่ะ ดู กินน้ำจิ้ม
คัดเอาคัด ดื่มเอาเลยเหรอ
โอ้ย เอาเด้อ
มีแก้ว
ส่งคืนแล้วนี่ครับ
โอ้โหเอออีนางกินกันแทนแหละข้าเนี่ยกูช่วยอย่าคงจับเป็ดหามเป็ดด่า
สักกี่ว่า
ค่าแรงกูดิ
พูดที่กันนี่เดโนวะวาบีโน
ว่าแล้ว
เดี๋ยวไปชิมเลย
ก็ห้องน้ำไปนาก็แค่เท่าไรห้าหก
วะวาบี
ห้องน้ำปูวางสามทีกันเดียว
ไปยังไม่เห็นเลย ยังไม่ไปดูจักทีเลย ที่ปูแล้วอะ
โอ้ตาปูไม่ค่อยได้เป็นใหญ่มันน่าจะเป็นน้อย
เอาแต่วาบวาบวาบเลยล่ะ
ต้องให้วิธีหัวดิ สอน
อ่ะจริงๆนี่เนาะ
ปดอย่างนั้นแหละ
มึงก็
เคยทำแผ่นใหญ่ไหม
ซุกแล้วลูก
มันจะใหม่ดีในนะ
มันสุกแล้ว
ใช่ไหมนี่
ไอ้โต้งบอกว่าขอ20ได้ไหม
เออเดี๋ยว
ขออะไรนะ
ขอ
ก็มันเหลียงดีในนะ
มันเหลืองแล้วไง
มันไม่ใช่
ซุก
เลียดนะ
มันหอม
มันใหม่หรอก
อ๋อเอาไปถอน
ทุกอย่างปะเนี่ย
ดูเอง
สุกแล้ว
อืม สุกแล้ว
ชอบกินพริกหรือเปล่า
โอ้ย
ซุกแล้วเหรอ
กัดชีวิตควรมันมาช่องหนึ่งเลย
ที่นี่โคราช
โอ้
ต่อไปนู่นแหละ
ไปเป่าไปให้ใคร
ควรไปนู่น
เออเป่าไปไกลเลยนายเป็นตรงอยู่ได้อีกเป่าไปเลย
เอาไปหาตาลเลย
ตา
ตายยังไม่แห้ง
ตายังไม่แห้งเลย
ไม่ใช่อันนั้นไปขาบนม
โอ้ครับ
ตาดากำลังกินแล้วมันมาติดกันสองอย่าง
นี่ไม่ได้ไปไกลกับคือตั้ง
ราคาตานั่นแหละย่อยมันไม่แข็ง
ขาบนมแม่
จ้าไม่เห็น เนี่ย มัน
ปลามันทันใจเว้ยเนาะ
ไม่ใช่หรอกพ่อ
เนี่ย
มันเป็นกระเพาะกำผิว
แสงจันทร์แตงกลางขอเป็นเพื่อนรับเลยปึ๊บ
ใครเขาเสีย
ใช่
แสงจันทร์แตงกลาง
ใครล่ะ
ข้าวแดงที่ฟินแลนด์ข้าวน่องไก่อบตำแตงต้มกะทิหน่อไม้หมูแซ่บ
อืม ว่านาน่ะแกทำอร่อยอะ บัก
ๆการ สวีเดนค่ะแต่เป็นฟินแลนด์มีชายแดนติดกันค่ะก็น่าอยู่นี่เนาะ
ไอ้
มันเอออุ้ย มีใครกันเลย
โอ้วันนี้ยอดเหลือ16,000เว้ย มันพอ
มากเนาะ
อันนี้สุกยัง
มันค่อยปล่อย
โอเคแล้ว
ขยับลง
อันนี้สุกยังบอย
ทั้งห้องมันค่อยผ่อนคลายไปเรื่อยเนาะ
รู้หรือว่ามัน
ปลดล็อกไปเรื่อย
รู้ยัง
มันไม่แน่ใจ
ก็ได้ฉีดยานี่
มันไม่แดงมันก็ซุกแล้ววะเกีย
นะ
อืม
ลุกแล้ว
โคราชเหลือ 200กว่า
ไม่แดงมันก็ซุกถ้ามันแดงก็ไม่ซุก วันนี้วันอาทิตย์แล้ว
โอเคนั่นแหละ
แล้วอยู่16,000ล่ะ
ที่นี่โคราช
โคราชก็เหลืออยู่300กว่าหรือเปล่า
200กว่า
100กว่าเนี่ย ยังเหลืออยู่5จังหวัดพวกสมุดมุดทั้งหลายแหละ
ถามคนโคราชครับปลดล็อกรอบนี้จะไปร้านไหนเป็นร้านแรก เป็นได้ยังไง
ถ้าโคราชเปิดจะไปร้านบุฟเฟ่ร้านแรก
เฮ้ย
ชาวสวนกล้วยน้ำว้า นี่นะรถไถ หน่อยนี่รถไถ
เอาอีกไหมลูกน่า
เอ้าโอกาสหายเลยโอกาสหายไปจากกล่องเลย
นี่นะมัน โคตรขาย
ชื่นใจใจชื่นนี่
กินข้าวแล้วเนี่ย
แล้ว เอามันเลงมัน
หันไปยังใหญ่ต่างที่เลย
ไม่ เขาว่าสวยอะ ไม่อยากออกกล้อง เราไม่สวยหรือเราต้องออก
อันนี้ลูกไปเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ
ก็ให้เราเอากินโชว์เขาเนาะ
เอ้ยมันใหญ่พอหรือวะลูก
จะเอาไปส่งคืนเนี่ย
เอาท่าน
ตึงอะเด้อเดี๋ยววุ้นเส้นตึงอะเด้อ
เดี๋ยวก่อน
เอาวุ้นเส้นดองดีกว่า
เออคนเอาวุ้นเส้นเด้อลูกมันตึงแล้วล่ะ
โว้
อืมเอามา
คนได้ไหมลูก
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ต้องให้เปดูลงเนี่ยในกลับบ้านไม่ไหว
บักแบดแสนไป ทำงาน ช่วงนี้ก็เลยไม่ได้เห็น นี่นะคะ